ที่ดินทำเลทอง ราคาสุดปัง บ่อเลี้ยงปลา สาม ไร่กว่าย่านบางบ่อ ใกล้โรงพยาบาลบางเสาธง แค่ซอยเอแบกถนนบางนาตราด กม ยี่สิบหก เท่านั้นค่ะ ที่ดินกว้าง ห้าสิบหก เมตร ลึก หนึ่งร้อย เมตร ทิศตะวันตก ถนนสาธารณะ มีไฟฟ้าน้ำประปาครบ รอบๆเป็นชุมชนไม่เปลี่ยว รอบๆบริเวณเป็นบ่อเลี้ยงปลาเช่นเดียวกัน เหมาะสุดๆ จะซื้อเก็บลงทุน สร้างบ้าน โกดัง ฟาร์ม หรือทำโซลาร์เซลล์ลอยน้ำก็คุ้มมาก ทำเลก็ดีดี ใกล้โรงพยาบาลบางเสาธง มอเอแบก มอหัวเฉียว เมกะบางนา สนามบินสุวรรณภูมิ เดินทางสะดวกสุดๆ ราคาถูกกว่าประเมินกรมที่ดิน ขายด่วน คุยได้ทุกเงื่อนไข รีบเลยนะคะ ติดต่อคุณตู่ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ต้องรีบเลยค่ะ